บอนสีมหาชัยนะครับ เป็นบอนป้ายนะครับ ก็คือ ต้นนี้ค่อนข้างจะป้ายสวยนะครับ เนื่องจากว่าพื้นใบส่วนใหญ่ครับ เป็นสีชมพูเข้มนะ ยังไม่ขนาดสีแดงครับ ผมใช้สีชมพูเข้มแล้วกันนะครับ แล้วก็ป้ายเขียวนะครับ ช่วงสักต้นปีนะครับ เป็นบอนสีที่ราคาแพงมากนะครับ เป็นบอนป้ายที่แพงมากนะครับ ต้นนี้ผมโชคดีนิดนึงนะครับ ตรงที่ได้เข้ามาไม่แพงมากนะครับ ก็วันหนึ่งถ้ามีโอกาสแบ่งปันนะครับ ก็จะขออนุญาตจำหน่ายในราคาที่มันไม่สูงนะ ก็เป็นลักษณะน้ำใจต่อน้ำใจครับ ได้มาไม่แพงก็แบ่งปันไม่แพงนะครับ แต่นี่พูดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองรื้อหัวเขาดูนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะ ไม่มีก็ปลูกต่อนะครับ มีก็ผ่า เป็นบอนป้ายที่ผมเลี้ยงในถุงอบนะครับ ถุงอบขังเดี่ยวแบบนี้นะ เดิมทีอะครับ เลี้ยงในตู้แล้วผมว่ามันโตช้า พอเอาใส่ถุงอบ เออ เฮ้ย ใช้ได้นะครับ โตเร็วขึ้นก็จนได้เลิกเตรียมรื้อหัวแล้วนะครับ เป็นบอนป้ายที่สวยนะครับ ถ้าเบื่อแนวเทพเทวฤทธิ์ ท้าวลำไพ ท้าวกบิลพรหมอะไรครับ มหาชัย ตอนนี้ราคาถูกลงแล้วนะ ท่านหาดูได้นะครับ เป็นบอนป้ายที่ ที่ อ่ะ ผมให้ว่าสวยแล้วกันนะครับ ผมถือว่าสวย อ่ะ ท่านดูนะครับ นี่ ยิ่งต้นนี้นะครับ มีสีชมพูเข้มมากกว่าสีเขียวนะครับ เป็นบอนที่สูงไม่มากนะครับ ก็ดังนั้นก็น่ารัก น่าคบ น่าเลี้ยงนะครับ สำหรับบอนป้ายอย่างมหาชัยนะครับ ใครที่ชอบบอนป้ายสวยๆนะครับ มหาชัยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง มาสเตอร์ อ๊อฟ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางแฟนเพจ หรือว่าทาง TikTok นะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับ ไม่นานเกินรอครับ ผมลงคลิปบ่อยมากนะครับ ขอบคุณครับ